เรียนคณะกรรมการการตัดสินรางวัล กับผม Youtthana Silakam จากฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งแรกที่ผมจะกล่าวคือ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้กับผมได้มีโอกาสนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ในครั้งนี้ สิ่งประดิษฐ์ที่กระผมจะนำเสนอ คือโปรแกรมบริหารจัดการ ระบบ CAT Hotspot หรือ CAT Hotspot System Management Application ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ทางด้านเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคม และคอมพิวเตอร์ และเป็นรูปแบบการเขียนโปรแกรมเว็บ หรือเว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งพัฒนาอยู่บนพื้นฐานของ Open Source Software ซึ่งเป็นโปรแกรมบริหารจัดการอินเทอร์เน็ตหรือเกตเวย์แบบครบวงจร การนำเสนอกระผมแบ่งเป็น สาม ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนแรกเป็นการเตรียมการหรือ Implementation ขั้นตอนที่ สอง เป็นการติดตั้งโปรแกรมหรือ Installation โปรแกรม และขั้นตอนสุดท้ายเป็นการนำเสนอแบบจำลองทางธุรกิจและประโยชน์ที่จะได้รับ หรือ Business Model and Benefit ขั้นตอนแรก เป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์เป็นการระบุข้อกำหนดของอุปกรณ์ที่จะทำเป็นเครื่องแม่ข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์ กระผมใช้ Desktop พี ซี ดังแสดงในรูป มีรายละเอียดดังนี้ หน่วยประมวลผลความเร็ว สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำขนาดความจุ หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำสำรองหรือฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ขนาดความจุ สองร้อย กิกะไบต์ และสิ่งสำคัญคือการ์ดแลนต้องมีอย่างน้อย สอง อัน ซึ่งข้อกำหนดของเซิร์ฟเวอร์ตามรายละเอียดดังกล่าวสามารถรองรับผู้ใช้ได้จำนวน หนึ่งร้อย ผู้ใช้ และข้อกำหนดของเซิร์ฟเวอร์จะแปรผันตรงกับจำนวนผู้ใช้ และอุปกรณ์ตัวที่ สอง เป็น Access Point ซึ่งเป็นปัจจุบันเทคโนโลยีของ Access Point ได้มีการพัฒนาไปอย่างมาก ทำให้อัตราการรับส่งข้อมูลสูงสุด หกร้อย เมกะบิต per sec และขยายระยะทางการรับส่งข้อมูลได้หลาย ๆ กิโลเมตร เมื่ออยู่ในโหมดแบบ Point to Point ส่วนของซอฟต์แวร์ ประกอบด้วยระบบปฏิบัติการของ CentOS และโปรแกรมบริหารจัดการ CAT Hotspot ขั้นตอนที่ สอง เป็นการติดตั้งโปรแกรม สิ่งแรกต้องทำการติดตั้งระบบปฏิบัติการ CentOS และติดตั้งโปรแกรมบริหารจัดการระบบ CAT Hotspot ซึ่งกระผมจะนำเสนอเฉพาะส่วนของการติดตั้งโปรแกรม CAT Hotspot ดังนี้ หนึ่ง ทำการเปิดโปรแกรม WinSCP การล็อกอินเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ นำ source file ที่เราพัฒนา ไปวางไว้ที่ path slash root slash home ทำการแตกไฟล์จะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า CAT Hotspot System Management Application เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ การเปิดโปรแกรม PuTTY เพื่อรันสคริปต์ ล็อกอินเข้าสู่สิทธิ์ root ใส่รหัสผ่าน ก็ cd slash home home แล้วก็ดูไฟล์ใช้คำสั่ง dir ก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้ cd โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ไว้ enter แล้วก็ดูไฟล์ข้างในคำสั่ง dir ก็จะเห็นโปรแกรมที่ใช้ในการทำโปรแกรมบริหารจัดการระบบ CAT Hotspot ในส่วนนี้ผมพัฒนาสคริปต์ที่ชื่อว่า install ในการรันโปรแกรม ในการติดตั้งเราก็พิมพ์คำสั่งจุด full stop slash install แล้วก็กด enter เพื่อการติดตั้งโปรแกรม ในส่วนของสคริปต์ผมขออธิบายดังนี้ ในระหว่างรอการติดตั้งโปรแกรม เมื่อตั้งเสร็จมันจะรีบูตหนึ่งครั้งครับ เป็นโปรแกรมที่ผมพัฒนาชื่อว่า Setup CAT Hotspot Authentication การติดตั้งก็จะติดตั้งของ install ของ เอ็น ที พี Server ติดตั้งของเว็บ Server ติดตั้งฐานข้อมูล ติดตั้งภาษา พี เอช พี ติดตั้ง Squid Proxy ทำเป็นแคชอินเทอร์เน็ตเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตไวขึ้น ติดตั้ง Chilispot เพื่อทำเป็น ดี เอช ซี พี Server ในการแจก ไอ พี ให้แก่ Client ต่อไปเป็นการ install Radius Report ต่อ พี เอช พี MyAdmin ต่อมาเรื่อยจนถึงขั้นตอนที่ขึ้นแสดงว่า Final Setup ก็เซิร์ฟเวอร์ก็จะรีบูตหนึ่งครั้ง ก็เป็นอันเสร็จการติดตั้งโปรแกรมบริหารจัดการ CAT Hotspot เรามาดูหน้าต่าง Hotspot กันดีกว่า หน้าต่างล็อกอินเป็นยังไงปุ๊บหน้าต่างล็อกอินสำหรับผู้เข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ประกอบด้วยส่วนของลงทะเบียน ก็มีส่วนของกรอกชื่อผู้ใช้ นามสกุลอีเมล รหัสผ่าน แล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็ส่วนของ Administrator ในการบริหารระบบประกอบด้วยการเพิ่มผู้ใช้ สามารถเพิ่มผู้ใช้ได้ทีละหลาย ๆ ผู้ใช้จัดการข้อมูลผู้ใช้ก็จัดการเรียกกลุ่มเป็นกลุ่มอะไร กลุ่มแอดมิน ก็ส่วนต่อไป ก็เป็นการจัดกลุ่มผู้ใช้ กลุ่มสามารถจัดการได้ว่าความเร็วเน็ตเท่าไหร่ วันหมดอายุ วันไหน สถานะล็อกไม่ล็อก การแก้ไขรายละเอียดแล้วก็ลบเพิ่มกลุ่มผู้ใช้สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ ดูผู้ใช้กำลังออนไลน์ได้ ประวัติการใช้งานสามารถดูย้อนหลังได้ว่าเขาใครเข้ามาใช้งานอินเทอร์เน็ตว่า user อะไร ชื่อนามสกุลอะไร เริ่มต้นใช้งาน ไอ พี แล้วก็เวลาเท่าไหร่ สถิติการใช้งานตัวนี้ใช้ในการวิเคราะห์ว่าเดือนนี้เราใช้ bandwidth ไปเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ประเมินว่าเราจะขยาย bandwidth เพิ่มหรือลด ส่วนนี้เป็นการปรับแต่งหน้าล็อกอิน เราสามารถปรับแต่งหน้าล็อกอินได้ตามข้อความที่เราได้ใส่เข้าไป แก้ไขค่าระบบส่วนนี้สามารถแก้ไขได้ว่าสมัครสมาชิกแล้วใช้งานได้ทันที จะเปิดหรือปิด แล้วก็เมื่อใช้เข้าระบบสำเร็จจะไปที่ไหน ส่วนนี้สำคัญเป็นการบล็อกเว็บสคริปต์หมายถึงว่าสามารถบล็อกเว็บไซต์ที่ล่อแหลม หรือเว็บโป๊ได้ แล้วก็สามารถบล็อกบล็อกไฟล์นามสกุล torrent mpg และอื่นๆได้ ก็ส่วนต่อไปเป็น พี เอช พี หมายเป็นเป็นการบริหารจัดการฐานข้อมูล สามารถดูแก้ไขลบฐานข้อมูลได้ ส่วนนี้ อี แซด Radius เป็นส่วนของการบริหารจัดการบัญชีผู้ใช้ สามารถที่จะเตะผู้ใช้ สามารถจะสร้างผู้ใช้ลบผู้ใช้ได้ ส่วนนี้เป็นการดูรายงานของ Search สามารถดู one shot สามารถดูเป็นรายวัน ส่วนต่อไปเป็นส่วนของการดูรายงานของ Radius Report สามารถดูว่า User ไหนสามารถล็อกอินวันไหน ใช้ bandwidth เท่าไหร่ แมค address อะไร ไอ พี อะไร ส่วนต่อไปเป็นส่วนของดูข้อมูลของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ดูเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ โปรเซสเซอร์กี่ตัว ซี พี ยู สองจุดแปด จิก คาร์ด cache size หนึ่ง เมก มีการ์ดแรมสองตัว แล้วก็ดูการใช้ของเครือข่าย แล้วก็ดูหน่วยความจำ และส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของ Switch User Access Report ส่วนนี้เราสามารถดูได้ตาม ไอ พี หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองสอง เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ไหนบ้าง สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้เมื่อเกิดปัญหาขึ้นหรือผิดกฎหมายทางด้านพรบคอมพิวเตอร์ ระบบนี้สามารถรองรับได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนประกอบของโปรแกรมบริหารจัดการ CAT Hotspot ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานที่เรานำเซิร์ฟเวอร์ไปวางไว้ดังนี้ครับ ก็จะวางไว้แล้วก็ทำ Access Point มาต่อเชื่อมกับหมู่บ้าน หนึ่ง หมู่บ้าน สอง โรงเรียน มหาวิทยาลัย บ้านพักที่อยู่อาศัย โรงแรม รีสอร์ท ต่างๆ เพื่อไว้ใช้งาน แทนการจากการลากสายเคเบิลหรือสายกระจาย เป็นการใช้คลื่นในการทำแบบไร้สาย ส่วนขั้นตอนที่ สาม เป็นขั้นตอนการทำ Business Model and Benefit Business Model ผมแบ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ให้บริการ และกลุ่มลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่ให้บริการ โดยกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ให้บริการผมแบ่งเป็น สอง กลุ่ม คือกลุ่มลูกค้าที่ซื้อหรือเช่าโปรแกรมบริหารจัดการ CAT Hotspot ไปติดตั้งไว้ใช้งานเอง เพื่อบริหารและจัดการอินเทอร์เน็ตภายใน เช่น ร้านค้า ห้างส่วนจำกัด บริษัท มหาวิทยาลัย หน่วยงานภาครัฐ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ใช้บริการอินเทอร์เน็ตไร้สายผ่านบริษัทกสทเป็นผู้วางระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายเอง โดยติดตั้งระบบไว้ในพื้นที่คู่สายเต็มเพื่อเพิ่มช่องทางในการตัดสินใจ และกระตุ้นการตัดสินใจของลูกค้ารายใหม่ แล้วก็กลุ่มที่อยู่นอกพื้นที่ให้บริการ เป็นกลุ่มที่อยู่นอกเครือข่ายของ แคท ที่อยู่ห่างไกลความเจริญหรือแหล่งชนบท CAT เป็นผู้วางระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายเพื่อลดต้นทุนในการวางสายเคเบิลหรือสายกระจาย เช่น บ้านพักอาศัย โรงแรม โรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือใน solution ที่ว่า หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ไอ ซี ที ประโยชน์ที่จะได้รับในการทำสิ่งประดิษฐ์นี้คือ หนึ่ง CAT มีบริการใหม่ๆด้านแอปพลิเคชัน ให้บริการกับลูกค้า สอง สามารถเพิ่มช่องทางในการทำรายได้ ในการบริการทางด้านแอปพลิเคชันอีกรูปแบบหนึ่ง สาม เยาวชนของชาติสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้อย่างทั่วถึงและราคาไม่แพง สี่ CAT สามารถลดต้นทุนในการวางเครือข่ายบรอดแบนด์ได้ ห้า บุคลากรของ CAT มีความรู้และทักษะทางด้านการพัฒนาโปรแกรมแอปพลิเคชัน หก CAT มีโอกาสช่วยเหลือสังคมหรือรับผิดชอบต่อสังคมอีกช่องทางหนึ่ง สุดท้าย ประชาสัมพันธ์องค์กรและสร้างชื่อเสียงชื่อเสียงให้กับ บริษัทกสทโทรคมนาคม ทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอ โปรแกรมบริหารจัดการ CAT Hotspot แล้วก็มีโครงงานวิจัยที่กำลังดำเนินการอยู่ ร่วมกับมหาวิทยาลัยลาดกระบัง ที่ชื่อว่าการสร้างเครือข่ายหุ่นยนต์สื่อสารธุรกิจในสถานการณ์ภัยพิบัติ เป็นส่วนของที่ปรึกษารองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บิเขตสู้รักษา ซึ่งได้งบจาก เน็กเทค มา หนึ่งล้านบาท มาร่วมกันทำโครงงานในครั้งนี้ และสุดท้าย ผมขอจบการนำเสนอ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็ติดต่อ ได้ตามเบอร์และอีเมลด้านล่างนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมาก สวัสดีครับ